สวัสดีช่องแม่เพียรวานอน Channel เราจะไปไหนกันตื้นวันนี้
ไปงานแต่ง
งานแต่งลูกเจ้าหน้าที่ ที่กาไฟ Coffee Shop
ยุ
อยู่เลยบ้านกุเรือคำไปหน่อยนึง
บ้าน
ผ่านนาลุงพลไหม
ผ่าน
ผ่าน
บ้านห้องไร่
ผ่านบ้านห้องไร่ กาไฟ
ยุยุ
กาไฟ Coffee Shop แต่ว่าเป็นจริงๆแล้ว บ้านเขาอยู่บ้านม่วงนั่นแหละ บ้านโพศิลาบอกหรือบ้านม่วง บ้านโพศิลาเนาะ
อืม
ตรงพิมพ์สุรางอ่ะนะ
อืม
เขามีการ์ดเชิญย่าย่าก็เลยต้องไป เชิญย่าพร้อมครอบครัว ครอบครัวเรามีสามคน
คน
คอยมาสามคนก็ต้องไป ผ่านโคกน้องนาแวะซื้อน้ำดื่มอาชิ ใช่ไหม สักสามขวด
อิหยัง
หาเอาตุ๊กตา
ตุ๊กตาหยัง
ที่เพิ่นซื้อนะ แจ็คบาทหนึ่งตุ๊กตาที่เพิ่นซื้อนะ แพงไหม
หว่างร้อยกับสองร้อยนี่ล่ะ รวมค่าส่งนำ
อืม มันเห็นได้ยังไงต้นสั่งซื้อได้ยังไงเห็นมันโฆษณาขายบ่
อืม YouTube แหล้ว
โอ้ ดูมันทำหน้าตาแบบนั้น พอเด้อบัดนี้ห้ามสั่งเด้อ เอาเงินไหนเอาเงินที่ปู่ตำรวจเอาให้นะบอก สามร้อยใช่ไหม แล้วก็สั่งใช่ไหม
อืม อืม
อืมครับนะแม่ไม่ต้องเออเอออยู่
เหลียวเห็นมัน
เมื่อเมื่อวานเนี่ยย่ามาย่ามาไม่ได้ถ่ายหน้าองค์ปู่วันนี้เข้าไปถ่ายองค์ปู่สักหน่อย รู้สึกว่าไม่แล้วใจ
เห็นแต่ข้างๆ
เห็นแต่ด้านข้างเมื่อวานนี้วันนี้เข้าไปนะเราจะเข้าไปนะ
ท้าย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 
น้ำหนึ่งเราจะเข้าไปนะ
มันเห็นอยู่ ย่าก็จะเลี้ยวเข้าไปอยู่
ย่าจะเลี้ยวเข้าไปเพราะว่าจะไปซื้อน้ำ ให้น้องเมย์
อืม
ไง นี่ไง โอ้ วันนี้วันเกิด วันเกิดวันเกิดหมวดพื้นเด้อ
ออด
จอดตรงนี้
พู้นแม่นมเปรี้ยว
ไหน
พู้นชุดสีเขียวเขียว
ไปลงไป จอดรถไว้นี่แหละ
รถสี
อุ้ยเขาจะฟ้อนเขาฟ้อนหรือยังนะลูก เอากระเป๋าไว้นี่แล้วลูก เอาแต่กระเป๋าเงินไป เอา
ถือถือ จับตรงตรง
มาจับ มาจับ
ระวังนิกกี้ระวังนิกกี้ นิกกี้ระวังนิกกี้เอากระเป๋าเงินได้ยังไปเอาน้องเนี่ยญาติมานิกกี้วิ่งใส่ เอาไม่ทันเหรอ เอาวะ เห็น
อันทำอันล่ำกับอันนั่งรับจะประดงหมดพอเสร็จพอดี
เสร็จพอดีบ่
ค่ะแต่มีสวดอยู่ค่ะแม่
สวดคือยังไง
เพื่อนเพื่อนมีสวดอยู่ มีสวด สวดมนต์
อ่า สวดตอนไหนเหรอ อืมอืม เนาะ เสร็จพอดี สีเขียว ช้าไปนิดนึง
นาเดีย นาเดีย นาเดีย
สวัสดีค่ะสวัสดีบอยมาช้าไปนิดนึงใช่ไหมเออ
เดี๋ยวขากล้องนะ
โอเค อ่ะ สวัสดีแม่คำใส ว่าจะไป happy birthday หมดฟื้นเดิมไม่เห็นตัวเลย เอาน้องมนทำไมงาม ซับแท้
คนสวย
ซับแท้ซับว่าสีเขียวเหนียวซับ ซับ ซับแปลว่าสวยภาษาผู้ไทย
คนบอกว่า
ซับ
ใส่ทำไมงามแท้
รู้สึกว่าดีใจพี่นวัดสีอะไร พี่นวัด พี่นวัดสีอะไรของพี่
สีนี้แหละสีที่รำอยู่นี่แหละ
สีเขียว เออถ้างั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะเราไม่อยากให้เปลี่ยน เปลี่ยนทำไมบ่อยๆนี่น้ำมนต์ก็จะได้รำไม่ต้องเปลี่ยน
ตรวจได้ไหมเอาเลยบอก เออรำก่อนก็ได้ เออพอดีรำก็รำก่อน
ค่อยมาสู้
น้องต้นอ้อมาลูก
นี่นี่
เอาต้นอ้อลูกมามาลูก เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาทีเดียวเลย
เลยครับ
ฝากตังค์ไว้ก่อน
รำเลย
ฝากไว้ฝากไว้ก็ได้เด้อ
มาสี่ชุด
จะรำก่อนลูก
สวย สวยสวย เขียว
ไอ้พี่โจมาแล้วไม่มาแบ่งกันไปเหรอ แยกกันไปเหรอ
ใครอ่ะ วันนี้มาไปธุระที่มาไปธุระกรุงเทพเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
ไปกรุงเทพมีโทรหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมานี่ก่อน มาสวัสดีป้าออนก่อน
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองคน
โอ้ยสวยจังอาถ่ายรูปหน่อย
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
ก็คนที่ว่าลูกเป็นนางรำไปทำก็ดี
ฮะ ลูกเออลูกนะน้องอุ้มอันนี้สองคนนี่แหละ
เอาเรา
อยู่กับย่ามาเอาสวัสดีค่ะ เซลฟี่เอาหมวกออกออกหน่อยเติ้ล
สอง
อ่า
นี่โอ้ยไม่เห็นหน้าเลยต้นนะ
เติ้ลขึ้นปิดบังอำพราง แล้วล่ะสิพากันเมื่อล่ะ
สิพากันเมื่อละ
สิไปไอ้นั่นก็เลยแวะสะก่อน
เออได้
สิไปงานแต่งงานนั่น
ก็เลยมาบ่ทันจอย
บ่บ่ได้จอบเบิ่งว่าไผสิลำ
วุดวิด
เออสิไปเบิ่งอันสิไปงานแต่งงานนั่นลูก หมอใกล้ลุงนะอยู่ตรงอันกาไฟอัน coffee shop นะ
ต้นอ้อคะต้นอ้อ น้องต้นอ้อมาลำหน่อยค่ะ
เอาต้นอ้อบอกคนนี้นะนึกว่าน้องอันอันในสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> นึกว่าน้องอันอันนั่นนี่ เกือบทักว่าเป็นน้องอันอัน น้องอันนี้น้องใบตองไม่หลงแน่นอน สวัสดีค่ะดีค่ะลูก เขาขายไหมลูก ไม่มีคนขายเหรอ เขาไปเที่ยวหมดเหรอ
หายหมดเลย ไม่มีคนไม่มีคน
อืม อันนี้สุนัขใช่ไหมนี่
เชื่อเดือดดอก
ไม่มีน้ำอิชินะลูก เอสเสือโป๊ะ เสือพาไป เอสเสือในช่องเจ้ามีน้ำกินขายไหม ไปส่องดูลูกนะช่องที่สอง อันมีน้ำอิชิไหมลูก
โออิชิไม่มีค่ะ
หนูมีน้ำอะไรให้น้องเขากิน
มีโค้กใส่น้ำแข็ง
เอาอะไรลูก
เอาไหม
เดินจะกินน้ำปั่นอยู่นู่น
โอ้จะไปกินน้ำปั่นเอาก็ได้เออเพื่อนอยากกินน้ำอิชิลูกมก
อ๋อ
จะไปเที่ยวขี่เครื่องบินวันไหน
วันที่หนึ่งค่ะ
หนึ่งพฤษภา ไปไหนไปภูเก็ตวะ
ไม่ค่ะ ไปใกล้ๆนี่แบบไปพัทยา ไปภูเก็ตมัน
ไปพัทยาก็ลงอู่ตะเภา
หนูก็ไม่รู้
ขึ้นขึ้นอุดรลงอู่ตะเภา เออเคยไปเคยไป
แล้วยาเคยขึ้นเครื่องบินเหรอ
อืม หืม อะไร
ยาเคยขึ้นเครื่องบินเหรอ
โอ้ยตั้งแปดสิบสองรอบแล้ว
โอ้
เจ้าขึ้นดูคือหยังนี่ตะกี้หั่น
ไป
ก็เคยก็เคยบ่ขึ้น ไม่เคยขึ้น
เดี๋ยวเพิ่นจะลำอยู่มั้งนี่ เดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายแป๊บนึงเนาะแล้วค่อยไปน้ำปั่นเนาะ เดี๋ยวจะเดินไปก่อนย่า ไปเดินไปกันเลยสองพี่น้องเดี๋ยวย่าเอาเงินให้ก่อน ถอดเอาเอาใบร้อยลูก ที่พับอยู่นี่ไงเอาใบร้อยบอกไป
อยู่
ไปลูกไปไป เสร็จแล้ว
เพลงอันนี้
โอ้หนึ่งเพลง
หนู หนูเปิดเพลงอันนี้
เปิดเพลงให้แน่ เปิดเพลงให้แน่ เมะหวัดดีจ้ะ หวัดดีค่ะยาสิ อัน ฝืนภาษากสิลำบ่หัน <laughs> ขยันพี่เลย มือละคลิปสองคลิป อันนั้น สิไปงานแต่งอยู่หมองอันนั้นนะมอง มองกาแฟ coffee shop ทางสิออกไปบ้านหนองแวงหั่นนะ มองร้านกาแฟเข้าไปนี่มันสิอยู่ซ้ายมือ เออนั่นแหละ ก็เลยแวะเข้ามาสิก่อน อันลูกหมอใกล้ลุงสิแต่งงานไทยอำเภอบันม่วงเพิ่นไปอยู่หัน อันหน้ามูลพ่อแม่เขาเจ้า
เออแล้วจัดอยู่หัน
อันปู่เพิ่นไทยบ้านหนองแวงเด้
โอ้เดี๋ยวนะ
อ่ะ อันเพิ่นหักทำงานอยู่บ้านม่วง อันนั้นนะอันเออ ก็เลยอันแวะอันนั้นก่อนแวะจะคลิปแน่ <laughs> เอฟซีด่าคอ เมื่อเมื่อวานนี่พาพาน้องเติ้ลมาเล่นอยู่หันบ่มาถ่ายเขาด่าว่าซั่น <laughs> มาแล้วก็บ่ถ่ายปู่ให้เบิ่งเขาบอก
อาทาย
อ่าถ่ายถ่ายถ่าย เอาสิไปใส่เนี่ย
ไปเตรียมตัว